สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวช่วยมวยตู้มวยหูเซียนบ้านนอกนะครับ ตอนนี้กำลังร้อนแรงสุดฮิตนะครับ ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศ เน้นกินที่กลางอากาศราคาฉับไวแม่นยำครับ ดูราคาพักยกให้สมาชิก ส่งข้อมูลให้สมาชิกน่าเล่นตัวไหนน่าวัดตัวไหนนะครับ เปิดใจฟังดูครับเปิดใจฟังดูนะครับ ผมเชื่อว่าสู้ได้ทุกหูครับ ราคากลางอากาศแม่นยำแน่นอนครับ ราคาที่ส่งให้สมาชิกเป็นราคาที่แข็ง จะบอกสมาชิกแล้วว่าตัวไหนใครเล่นใครครับทีมงานไหนเล่นใครครับ ผมส่งให้สมาชิกรู้ก่อนใครทันทีครับ ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศครับสมาชิกครับ ดูราคาพักยกให้สมาชิก เปิดใจฟังดูเปิดใจฟังดูครับมวยหูเซียนบ้านนอก รายเดือนครับ เดือนละ 1,000 บาทนะครับ รายเสียงเดือนละ 300 บาท พฤหัสศุกร์นะครับ วันละ 200 บาท และก็เสาร์อาทิตย์วันละ 300 บาท เปิดใจฟังดูครับเปิดใจฟังดูเลยครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ในศึกของเจ้ามวยไทย ในศึกของมวยไทย 7 สีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 สนใจมวยหูเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรข้างล่างครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยครับ ID ไลน์ GOGLV9797 หรือโทรนะครับ 097-125-1440 นะครับ เปิดใจดูนะครับ เปิดใจดูครับ อยากให้สมาชิกทดลองฟังเป็นรายวันดูครับ เชื่อครับว่าสู้ได้ทุกหูแน่นอนครับ เปิดใจดูครับ มวยหูเล็กๆครับ แต่สู้ได้แน่นอนนะครับ คู่หนึ่งครับ เป็นทางด้านของอำนาจเดชสิทธินายกโมด เจอกับจอมโหดจอพัทริยา ในพิกัด 116 ปอนด์ เรามาดูอำนาจเดช สิทธินายกโมดทุ่งสงกันก่อน เป็นมวยจากจังหวัดนครศรี เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเตะต่อยซ้ายปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง หัวจิตหัวใจดี ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือ แพ้คะแนนเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน และไฟล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ต 20 ธันวาที่ ราชดำเนิน วันนี้เจอกับจอมโหด จอพัทริยา เป็นมวยแทนเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตีนหน้าดี ล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงสมองมวยไอคิวมวยดี ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนลูกช้างเพชรสมนึก ชนะน็อกยกสี่อาชาเงินประกรณ์พรสุรินทร์แล้วไฟล่าสุดมาชนะคะแนนต้นกล้าเสือก้าวมวยไทย 1 มกราคม 65 ที่ลุมพินี คู่นี้ครับออกรองครับออกรองที่จอมโหดจอพัทริยาแล้วครับจะพลิกชนะอำนาจเดชสิทธินายกโม่นะครับผมดูว่าช่วงนี้ครับจอพัทริยาทำมวยมาดีทำมวยมาแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ถึงมาแทนก็เถอะครับผมดูว่าได้แต่งตัวบางทุนนะครับ ชอบที่จอมโหดจอพัทริยา คู่ที่2เป็นร่างของสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยเจอกับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง เรามาดูสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยกันก่อนครับ หรือว่า สิงเหสิทธิ์ครูเยี่ยม เป็นมวยจังหวะฝีมือมาซ้อมที่พีเค หลักเหลี่ยมสมองมวยคิวมวยดีแน่นอนครับ ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเพชรเทียนชัยสอจำรัดมาแพ้คะแนนสายเพชรก้องธรณีมวยไทยแล้วไฟล่าสุดมาเสมอกับเพชรเมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่น15 มีนา 64ที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มาเจอเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเป็นมวยจากสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายปออ่อนนุช เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงทุกลูกปั้มตีต่อยหมัดหนักแรงฟอร์มสด ฟอร์มหลังมาชนะน้องยศศรีสมานทองสิทธิสมัย มาชนะคะแนนฤทธิเดชเพชรสุริยาและไฟล่าสุดมาชนะคะแนน F16 แก่นนรสิงห์มวยไทย9 มกราคม 65ที่ช่องเจ็ดสี คู่นี้ครับชอบที่มวยฟอร์มสดครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับจะชนะสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยนะครับ คู่ที่3เป็นทางด้านของไทยสจเปียกอุทัยเจอกับวุฒิไกรวีเคเขาใหญ่ ในพิกัด135 ปอนด์ เรามาดูเจ้าไทยสจเปียกอุทัยกันก่อนครับหรือว่าเพชรมรกตสกัลยาณีเดิมครับ เป็นน้องชายของกุหลาบดำเป็นมวยหมัดเตะหนักต่อยแรงหนักแรงทุกลูกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ ฟอร์มหลังมาพลิกชนะคะแนนแสงมรกตพอเจริญแพทย์ แล้วก็มาพลิกชนะคะแนนมีโชคบางกอกอะไรยนต์และไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนกับมีโชคบางกอกอะไรยนต์ที่ราชดำเนิน วันนี้เจอวุฒิไกรวีเคเขาใหญ่ เป็นมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายพีเคเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายโต้ถีบสกัดขวางหน้าดันแทงหัวจิตหัวใจดีหลักเหลี่ยมสมองมวยคิวมวยดี ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนยอดเพชรพอเจริญแพทย์ชนะนอกยกสี่ยอดเพชรพอเจริญแพทย์ และไฟล่าสุดมาชนะคะแนนเดือนจิตเมืองนนท์19 ธันวาคม 64ที่อตก คู่นี้ครับเราดูที่อาวุธก่อนครับวุฒิไกรอาวุธเยอะ จุกจิกชกยากไทยครับมีแต่เตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกคู่นี้ผมชอบมวยอาวุธเยอะนะครับ แต่ต้นๆนะครับผมดูว่าไทยครับต่อยหมัดหนักแรงครับอย่าเพิ่งมาเล่นนะครับ ปลายๆครับวุฒิไกรวีเคเขาใหญ่ดีกว่าแน่นอนครับชอบที่วุฒิไกรวีเคเขาใหญ่จะชนะไทยสจเปียกอุทัย คู่เอกคู่ที่สี่ครับเป็นด้านของกาก้าเอสซีอาแปะมินบุรีเจอกับแลมบอง ทอเถรพัฒน์นะครับ ในพิกัด127 ปอนด์เรามาดูกาก้าแปะมินบุรีก่อนครับเป็นมวยชาวกัมพูชา เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง เคยโดนน็อกมาที่ลำปางนะครับ ฟอร์มหลังมาแพ้น็อกยกที่5แลมบองรีซอการสขา มาชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์และไฟล่าสุดมาชนะน็อกยก4ดีเซลน้อยสอดำเนินวันที่8 มกราคมที่ลุมพินีนะครับ วันนี้เจอกับแลมบองรีซอการค้า ซ้อมที่ เดชเพชรสีทองเป็นมวยพันแก่งเปิดเกมสาดแข้ง ต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงดุดันครบยืนระยะได้5 ยก ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนแม็กนัมบางกอกอะไรยนต์แพ้คะแนนประกายเพชรทรงเดชรถบ้านแล้วไฟล่าสุดมาชนะคะแนนพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์26 ธันวาคม 64ที่ช่องเจ็ดสี คู่นี้ออกครับที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับ กาก้าเอสซีอาแปะมินบุรีนะครับจะชนะเลมบอง รีซอร์การค้านะครับ เด็ดติดดาวมีนะครับเด็ดติดดาวมีนะครับเด็ดติดดาวครับ ชอบไปที่วุฒิไกรวีเคเขาใหญ่ครับเด็ดติดดาวให้2ให้3ดาวนะครับแล้วก็คู่ครับจอมโหดจอพัทริยาเด็ดติดดาวให้3ดาวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ตัวช่วยมวยตู้มวยหูเซียนบ้านนอกนะครับ ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศราคากลางอากาศฉับไวแม่นยำนะครับ เปิดใจฟังดูครับเปิดใจฟังดูเลยครับ อยากให้สมาชิกเปิดใจฟังดูนะครับ ว่าสู้หูใหญ่ๆนะครับชนได้ทุกตู้ไหมครับ เปิดใจฟังดูครับเปิดใจฟังดูครับ รายเดือนครับเดือนละ 1,000 บาท รายวันนะครับพฤหัสกับศุกร์ครับวันละ200เสาร์อาทิตย์วันละ300นะครับ รายเสียงครับเดือนละ300 บาทนะครับ สนใจติดต่อเลยนะครับ ID Line google9797 หรือโทรรับ 097-125-1440 นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านครับที่ฟังจนจบนะครับ เล่นมวยนะครับ เข้าตัวถูกแต่งตัวบางทุนกินสองข้างนะครับ ขอให้ท่านครับโชคดีมีชัยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปทรรศนะมวยไทยมาให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ ไปต่อสู้หน้าตู้นะครับ ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านครับโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ